สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรอบๆคันเจ้า แซด เก้าร้อย RS Chrome นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยรวมจะเป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีการล้มไม่มีการชนนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เสียงสี่สูบหวานๆเลยนะครับคันนี้ คันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบหก กิโลนะครับ รับประกันเป็นไมล์แท้นะครับ คันนี้นะครับทางร้านเราเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สอง บริษัทนะครับ รายละเอียดการดาวน์การผ่อนสามารถติดตามดูได้ในเพจ Facebook ร้าน หนึ่งหกแปด bike เลยนะครับ รหัสติดต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ รหัส สี่สิบเอ็ด นะครับ ออกรถทางร้านเราไปนะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับ หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ